สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ คุณรู้ไหม กับผม ที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวรอบตัวที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณเคยเห็น วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เรื่องราวที่ไม่ใช่แค่สงครามหรือการเมือง แต่เป็นเรื่องของการเดินทางและการผสมผสานที่ทำให้โลกใบนี้เป็นโลกที่คุณรู้จักในวันนี้ครับ คุณรู้ไหมครับว่า พริกขี้หนูในส้มตำที่คุณทาน หรือเส้นก๋วยเตี๋ยวในชามโปรดของคุณ แท้จริงแล้วไม่ได้มีจุดกำเนิดในแผ่นดินที่เรายืนอยู่เลย สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานที่มีชีวิตของหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ นั่นคือการย้ายถิ่นฐานและการผสมผสานทางวัฒนธรรม มนุษย์เราเป็นนักเดินทางโดยสายเลือดครับ ย้อนกลับไปนับแสนปีก่อน บรรพบุรุษของเราเดินเท้าออกจากทวีปแอฟริกา กระจายตัวไปทั่วยุโรป เอเชีย ข้ามสะพานน้ำแข็งไปยังอเมริกา และล่องเรือไปยังหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก แต่สิ่งสำคัญคือ พวกเขาไม่ได้แค่ย้ายตัวไปเท่านั้น แต่พวกเขาแบกบางสิ่งไปด้วยเสมอ นั่นคือ วัฒนธรรม ภาษา ความเชื่อ และเทคโนโลยี ลองจินตนาการถึงเส้นทางสายไหมดูสิครับ นี่ไม่ใช่แค่เส้นทางขนส่งผ้าไหมจากจีนไปโรม แต่มันคืออินเทอร์เน็ตของโลกยุคโบราณ พ่อค้าไม่ได้แลกเปลี่ยนแค่สินค้า แต่แลกเปลี่ยนศาสนา ศิลปะ และวิทยาการ พระพุทธศาสนาเดินทางจากอินเดียผ่านเส้นทางนี้เข้าสู่จีนและเอเชียตะวันออก ในขณะที่เทคโนโลยีการผลิตกระดาษและดินปืน ก็เดินทางจากตะวันออกไปสู่ตะวันตก เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของยุโรปไปตลอดกาล การย้ายถิ่นฐานในยุคนั้นทำให้เกิดเมืองที่เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม อย่างแบกแดดหรือคอนสแตนติโนเปิลที่ซึ่งนักปราชญ์จากต่างวัฒนธรรมมานั่งแลกเปลี่ยนความรู้กันนำไปสู่ความก้าวหน้าทางคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และการแพทย์ ข้ามเวลามาสู่ยุคแห่งการสำรวจทางทะเล หรือ Age of Discovery การย้ายถิ่นฐานข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า The Columbian Exchange คุณรู้ไหมครับว่าก่อนศตวรรษที่ 15 อาหารอิตาเลียนไม่มีมะเขือเทศ อาหารไทยและอินเดียไม่มีพริก และอาหารจีนไม่มีมันฝรั่ง พืชเหล่านี้มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกา และถูกนำพาโดยนักเดินทางชาวสเปนและโปรตุเกสกระจายไปทั่วโลก การย้ายถิ่นของพืชพันธุ์เหล่านี้ผสมผสานเข้ากับวัตถุดิบและเทคนิคการปรุงท้องถิ่น จนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติที่เราเข้าใจผิดคิดว่าเป็นของดั้งเดิมมานับพันปี นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้และอร่อยที่สุดครับ หันกลับมามองที่ประเทศไทยของเราบ้างครับ ดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้คือจุดตัดของการย้ายถิ่นฐานมานานนับพันปี เราได้รับอิทธิพลจากอินเดีย ทั้งภาษาบาลีสันสกฤต ระบอบกษัตริย์และศาสนา ผสมผสานของความเชื่อดั้งเดิมเรื่องผีบรรพบุรุษ จนกลายเป็นพุทธศาสนาแบบไทยๆ ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ต่อมาการอพยพครั้งใหญ่ของชาวจีนพ้นทะเลในช่วง100กว่าปีที่ผ่านมา ได้เปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจและสังคมไทยไปอย่างสิ้นเชิง ย่านเยาวราชไม่ได้เป็นแค่ที่อยู่ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการผสมกลมกลืน จากเจ๊กกับไทย กลายเป็นลูกจีน และท้ายที่สุดก็หลอมรวมจนแยกไม่ออก วัฒนธรรมการกินตะเกียบ การไหว้เจ้า กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทยจำนวนมาก คำศัพท์อย่างเก้าอี้ โต๊ะ ก๋วยเตี๋ยว ก็กลายเป็นคำไทยที่เราใช้กันทุกวันโดยไม่รู้ตัว แน่นอนครับ การย้ายถิ่นฐานไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยการอพยพที่เกิดจากสงคราม ความอดอยาก หรือการค้าทาส ซึ่งนำมาซึ่งความเจ็บปวดและความขัดแย้ง แต่ในความมืดมนนั้น มนุษย์ก็ยังมีความสามารถพิเศษในการปรับตัวและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ดนตรีแจ๊สและบลูส์ในอเมริกา เกิดจากความทุกข์ยากของชาวแอฟริกันที่ถูกนำตัวมาเป็นทาส พวกเขาผสมผสานจังหวะดนตรีจากบ้านเกิด เข้ากับเครื่องดนตรีและทฤษฎีตะวันตก จนเกิดเป็นแนวดนตรีที่ทรงพลังที่สุดในศตวรรษที่ 20 และกลายเป็นรากฐานของเพลงป๊อปที่เราฟังกันอยู่ทุกวันนี้ นี่คือพลานุภาพของการผสมผสานทางวัฒนธรรม ที่เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นศิลปะที่งดงาม แล้วในปัจจุบันล่ะครับ วันนี้การย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนรูปแบบไป เรามี digital nomad ที่ทำงานจากที่ไหนก็ได้ในโลก เรามีเมืองใหญ่อย่างลอนดอน นิวยอร์ก หรือแม้แต่กรุงเทพที่เดินไปทางไหนก็ได้ยินภาษาที่หลากหลาย อาหารฟิวชั่นกลายเป็นเรื่องปกติ การผสมผสานทางวัฒนธรรมในยุคนี้เกิดขึ้นรวดเร็วกว่าเดิมผ่านอินเทอร์เน็ต วัฒนธรรมเคป๊อปจากเกาหลี แอนิเมชันจากญี่ปุ่น หรือภาพยนตร์จากฮอลลีวูดไหลบ่าเข้ามาผสมกับวัฒนธรรมท้องถิ่น เกิดเป็น subculture ใหม่ๆขึ้นมา คุณรู้ไหมครับ ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวของการย้ายถิ่นฐาน สอนให้เรารู้ว่าความบริสุทธิ์ทางวัฒนธรรมนั้นไม่มีอยู่จริง มนุษย์เราคือผลผลิตของการผสมปนเป เราคือลูกหลานของนักเดินทาง เราคือส่วนผสมของคิดความเชื่อและสายเลือดที่หลากหลาย การเปิดรับความแตกต่างไม่ใช่การสูญเสียตัวตน แต่คือการเพิ่มสีสันและมิติให้กับชีวิต สังคมที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ มักจะเป็นสังคมที่เปิดกว้างและยอมรับการผสมผสาน เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน และสร้างสิ่งใหม่จากความแตกต่างนั้น ลองมองดูรอบตัวคุณในวันนี้สิครับ เสื้อผ้าที่คุณใส่ ภาษาที่คุณพูด หรืออาหารที่คุณกำลังจะทาน คุณอาจจะเห็นร่องรอยการเดินทางอันยาวนานของมนุษยชาติซ่อนอยู่ สำหรับวันนี้รายการคุณรู้ไหมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณมองโลกในมุมที่กว้างขึ้น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ